สวัสดีค่ะ ช่องฝันพารวยนะคะ มื้อนี้สิพา เอฟ ซี เนาะค่ะ ไปติดตามกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญ ซึ่งก็มี เอฟ ซี ทางบ้านสอบถามเข้ามาหลายเนาะค่ะว่าว่าติดตามให้แหน่เด้อแอดว่าซั่น แอดก็เลยโทรประสานงานกับทาง เอฟ ซี ผู้ใจบุญให้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้ตัวดีไปเนาะปู่ให้ไปเนาะค่ะ แอดก็เลยสอบถามไปทางโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันอยากเปิดเผยตัวก็เลยไปโทรถามทางโทรศัพท์ให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวเลข หาคลิปมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝันพารวยสิพาไปฟังนำกันเนาะค่ะว่า เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นได้ไป หรือว่าเพิ่นปู่เพิ่นให้ไปเนาะค่ะเนาะจ้ะก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง หาตัวเลข หาคลิปมาฝากกับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางบ่ให้งมงายบ่ให้ไปเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนี้เนาะค่ะเนาะก็ใส่โปรดใช้วิจารณญาณเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะก็ไปฟัง เอฟ ซี ทางบ้านนำกันเลยเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดปู่เพิ่นเว้าแบบใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามนำกันเลยค่ะ
จ้า
จ้า ไอเป็นจั่งใดได้คำตอบว่าจั่งใดคะท่านได้เฮ็ดไปค่ะ ถ้าท่านได้อั่น
ยังจ้ะเพราะว่าอั่นซุมที่หั้นเจ้าถูกเลขนะหั้นเจ้ายังยังบ่ทันได้อั่นได้ครบ
ค่ะ อ๋อ จ้าจ้า
เขาสิสอบซะก่อนล่ะมื้อ
พี่พี่สิบ่เว้าออกบ้านดอก พี่ก็สิว่าอั่นนี่ซื่อๆนั่นนะคือพี่ก็สิ save โต save ไว้ให้คือกันจั่งซี้นะ
จ้าจ้า
จ้า
ไอ้อันที่จริงแล้วอันเลขห้าศูนย์นี่ก็ของกับเมืองบ่คักเนาะ
จ้า ค่ะ
ระวังนะลูกตัวเนี้ยน่ะพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ไปวงเลขศูนย์น่ะเพิ่นบ่บอกว่าศูนย์เด้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมือใส่เลขหนึ่งน่ะเฮ็ดเป็นวงกลมเพิ่นเอานิ้วชี้เพิ่นน่ะเฮ็ดวงวงวงไปนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
จ้ะผู้ใดเขาจับจุดได้เขาเมืองทันจังซี้โอ้ยเขาก็ได้บุกสองแสนสามแสนพุ่นแล้ว
อืม
อ๋อ จ้ะจ้ะ
จ้ะ บ่บ่แม่นว่าคุยได้แต่ป่านนี้เขายังทันได้เงินครบอยู่
แม่น แม่นอยู่ค่ะ อั่น อั่น บ่ บ่มี บ่นั่นดอก แต่ว่า เอฟ ซี ก็ว่าตาม ตาม อั่น เอฟซี ใจบุญให้แหน่เด้อ จั่งคันแม่นเอฟ
จ้ะจ้ะ
ซี อั่น เว้าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นี่ โอ๊ย จั่งแม่นเขาเจ้าก็สิอันนี้นำ
อัน
เพราะว่าเขาเจ้าติดตามหลายอยู่เดะ อั่น ขึ้น
อัน
ขึ้นหลายอยู่
จ้าเจ้าของนี่ก็ได้สังเกตเพิ่นคักจังซี้นั่นแหม
อ๋อค่ะค่ะ
เออแต่ผู้ผู้อั่นพวกเด็กน้อยผู้สาวอิหยังที่เขาไปนั่งเมืองเขาก็บอกอันแต่ว่าปู่บอกว่าเลขนี่มันสิเปลี่ยนเด้ว่าซั่น
ค่ะ ได้ยินสิบห้านี่ โอ๊ย พี่มัก พี่มัก
เออเอามีแต่ผู้มักมีแต่ผู้มักแล้วบัดนี้มันมาประดังประดังที่ว่าอิหยังติกว่าเขาสิได้หลายพอได้เลขปึ๊บแล้วนะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ
ไอ้ผัวเพิ่นน่ะผัวเพิ่นไอ้ผัวที่ว่าไปเฮ็ดนำกันนี่ล่ะไปเฮ็ดเมืองนำกันนี่ล่ะเพิ่นละว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นละเมอ
จ้ะ ค่ะ
ละเมอเพิ่นละว่าเลขออกแล้วเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสามเพิ่นว่าจั่งซี้หกตัวโลด
อ๋อ หกตัวเอาโลด
อืม
จ้ะหันมีแต่ศูนย์มีแต่ศูนย์กับห้ากับสามบัดนี้หั้นเจ้าก็เลยซื้อศูนย์ห้าเออสามห้านี่หั้นเจ้าว่าตัดทิ้งไปโลดว่าซั่นเฮาก็เอาสิบห้าแล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็สิบสองว่าซั่น
ศูนย์สาม อืม อืม
จ้ะ
อืมเขาเว้านั่นนะ
โอ๊ยเลขบ่หลายตัว
แต่ว่าเพิ่นก็ของน่ะบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งที่เพิ่นว่า
จ้ะ
เลขเลขตัวนี้นะลูกว่าซั่น
ค่ะ
ไอ้ตัวตัวเลขหนึ่งนี่เพิ่นก็ว่าว่าเลขหนึ่งเด้เพิ่นก็ว่าเลขตัวนี้เพิ่นก็ไปวงใส่เลขหนึ่งหั้นนะ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
เออค่ะเพิ่นว่าเลขหนึ่งนะมันจะเป็นแบบนี้ก็ของก็สิได้เบิ่งจังซี้นะเพิ่นบ่ได้เว้าว่าเลขหนึ่งเพิ่นไปขีดอยู่เลขหนึ่งจังซี้นะ
จ้า อั่น พี่ก็เลยอยากหั้นให้ยืนยันให้นำนั่นล่ะ
อืม
เพราะพี่สิขอเอาคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ฟังนำ เพราะแต่ แต่แต่บ่ทันได้ฟังอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าก็บอกให้ตามให้ ตามให้ โทรมาน่ะ พี่
ปกติปกติเลขออกปึ๊บเพิ่นก็สิให้อยู่เดะแต่ว่าหั้น
จ้า
เพิ่นหั้นทันได้เฮ็ดเพราะว่า
ค่ะ
มันก็มันถูกหลายเนาะมันก็เลยเป็นวุ่นวายวุ่นวายอยู่ที่นี่หั้นเจ้าจะไหว้ปู่ใหญ่
จ้า อ๋อ บ่ค่ะ
ละมื้อนั่นล่ะเพิ่นให้
สิบสี่สิไปอยู่ สิไปอยู่ คันว่า อั่น อั่น อันนั้น
จ้าวันวันที่สิบสี่นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นสิอันนั้นเพิ่นสิไหว้ปู่ใหญ่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว
จะเป็นไหว้ปู่เพิ่นประจำปีของเพิ่นเลยอะนะ
มันมันเป็นสงกรานต์นำเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นสิไปมื้อใด
อันมันมันติดสงกรานต์พอดีเขาเพิ่นสิเอาเขาเอิ้นว่าพุธแรกหรือพุธที่สองนี่ล่ะของทุกปี
จ้า ค่ะ
สิตรงเดือนใดก็สร้างหั้นนะเดือนสี่คือเดือน
เดือนห้าบ่
เดือนสี่คือเดือนหกหมดนี่ล่ะ
เดือนเดือน
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เอฟ ซี เพิ่นสิไปมื้อใด
อั่น ไป ไป ไปพร้อมปู่บ่นี่
แม่นองค์เพิ่นไปเลยเดะ
ไปพร้อม ติ บัดนี้อั่น
จ้า
อั่นโตก็ไปพร้อม พร้อมปู่เลยแม่นบ่ เจ้าก็ไปพร้อมปู่แม่นบ่
จ้าไปคือกันตามนี่มันเป็นมื้อแห่ของหั้นเจ้า แต่มื้อแห่น่ะบ่ต้องไปเฮ็ดดอกเพราะว่าหั้นเจ้าไปแห่ม่วนซื่อๆหั้นเจ้าก็สิมีรถแห่รถหยังอะนะ
จ้า ค่ะ จ้า
แต่วันที่สิบสี่น่ะหั้นเจ้าไหว้ไหว้ครู
ค่ะ
จ้าไหว้ครูไหว้ไอ้ปู่ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวซั้นซั้นซั้นวันที่
จ้าอั่น
เออ
สิบสี่เรานัดกันพู้นเนาะ
บัดนี้ อั่น
ถ้าเป็นคนไทยเขาก็เอิ้นครอบครัวนะมื้อนั้นน่ะ
มาพ้อกันพู้นเลย
แม่นค่ะ แม่น
จ้า
แต่ว่าอั่น อั่น อยู่ อยู่พี้เพิ่นจะเฮ็ด คือหลังหวยออกนี่เพิ่นจะเฮ็ด เฮ็ด อั่นมื้อ
เฮ็ดอีกรอบ
เฮ็ด เฮ็ดก่อนจั่งซี้แหม อยาก อั่น อยากได้ก่อน ก่อนเฮ็ดก่อนพร้อมจั่งซี้นะ
เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดก่อนบ่งวดนี้
เพิ่นสิเฮ็ด ก่อนบ่ค่ะ
คิดว่าวันอาทิตย์นี่ล่ะ
จ้า
ถ้าจะเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ได้เงินเบิดแล้วเพิ่นก็ยังยังเดินสายเอาเงินของเพิ่นคือกันอยู่จั่งซี้นะ
เออ เฮ็ด เฮ็ด
จ้า
เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดเออ
อ๋อ
อืม
ก็ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิแจ้งเฮ็ดเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า จ้า อั่นให้
เดี๋ยวก็ว่าถ้าบ่สะดวกเราก็นี่ล่ะตามสายคือเก่าหั้นแหละ
เออ
หรือว่าคันเพิ่นเฮ็ดก่อนก็
แม่น บอก
ถ้าเพิ่นเฮ็ดก่อนโทรบอกว่าทันก็สิฟ้าวก็แต่ถ้าได้ตูมาแล้วก็สิฟ้าวบอกคือกันน่ะจ้ะ
จ้า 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 จ้า
จ้า
แต่ว่า อั่น อั่น ก็คืออยาก คือความหมายช่องอยากให้ อั่น อยากให้เห็นก่อนหมู่จั่งซี้นะ บ่
เพิ่นก็เฮ็ดแต่ว่าอั่นพี่ฝันอั่นพี่ฝันปกติแล้วมื้อไหว้ครูใหญ่น่ะ
ค่ะ
ได้เลขสามตัวพู้นเดะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ปีปีก่อนโน้นเนาะว่างว่างสองว่างว่างปีที่แล้วนี่มันติดโควิด
จ้าจ้า
อืมแม่น
โควิดมันเจ้าบ่ให้เฮ็ดแม่นบ่มันเจ้าบ่ให้ชุมนุมกัน
ค่ะ
เออ
เออบ่ได้บัดนี้ก่อนก่อนโควิดน่ะเพิ่นให้แต่ถ้าที่ฝันน่ะจำได้ก็คือห้าสองหกเพิ่นให้จั่งซี้เลยปีนั้นโอ้พากันถูกประสั่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ได้สามตัวก็ความก็บ่ได้สามตัวดอกลืมเพราะว่าปีนั้นมันมันโดนซั่วเลขสิออกอะนะมันหลายมื้อ
อืมแม่น
เออแต่ก็ก็จำแต่สองหกสองหกผู้เพิ่นจำได้เพิ่นเขียนไว้น่ะเพิ่นก็ได้สามตัว
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็ความผัดลืมมันหลายมื้อ
ได้ทั้งสามตัวเลยติ
เออห้าสองหกปีปีนั้นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิได้ตได้ตรงอยู่ช่วงช่วงที่ว่าอันไหว้ครูใหญ่น่ะ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจั่งใดอั่น
เออ
เดี๋ยวจั่งใดสิอั่นโทรบอกว่าคันเพิ่น
จ้า คันเพิ่นเฮ็ดมื้อ มื้อใด อั่น เฮ็ดนี่ อั่น เสาร์อาทิตย์นี่
เอาจั่งซี้สมมุติว่าคัน เอฟ ซี ได้มื้อใดก็โทรบอกนำแหน่ ก็สิได้เอานี่ออก
จ้า
เนาะ เดี๋ยววันที่สิบสี่เราก็ค่อยไปพ้อกันอยู่
จ้า ติเลขออกปุ๊บมื้อรุ่นมาเพิ่นสิให้เลยเดะ
อา
จ้า นั่นล่ะ <chuckles>
เออแต่ว่าอันนี้
ก็เลยโทรถาม
เออมันมันมันบ่ได้อันนั่นน่ะนะ
รวม รวมอันนี้กันก่อนติ รวมเงินกันก่อนเนาะ แต่ว่าพี่ก็สิบ่เอาบ้านบ่เอาหยังออกให้
จ้า
แต่ว่าก็สิเซฟตัว ตัวไว้ให้คือกันจั่งซี้นะ แต่ว่าเรายังอยากไปเบิ่งพิธีเบิ่งอันนี้นำ
จ้า
นำปู่จั่งซี้นะ ก็เลยอยากเข้าร่วม พี่ก็อยากมีโชคมีลาภคือกันจั่งซี้นะ ความหมาย <chuckles>
ได้ได้บ่ล่ะจ้างวดนี้
บ่ได้จักบาท <laughs>
<laughs> จ้ะอันนี้ก็พอได้ใช้พออันนั้นไปนี่ล่ะ
จ้า ก็ดีดีใจนำอยู่แหมก็เลย
จ้ะ อาศัย บารมีเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมีบุญ
จ้า ดีใจ
ใส่อันบุญบารมีเพิ่น
ค่ะ
เราบ่มีเราบ่มีบุญก็ใส่เพิ่นนี่แหละ
จ้ะ เดี๋ยวจั่งใดจะแจ้งพี่อีกทีหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
จ้าแจ้งแจ้งแหน่เด้อค่ะเด้อ รอความหวังนำแหน่ค่ะ แล้วก็สิให้
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ไปหมานหมานไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าเอาขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นเสียงยืนยันจาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังรับปากกับแอดอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นสิให้ ให้อีกอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าสิปู่สิเฮ็ดวันอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ อาทิตย์ก็สิแม่นมื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังใจบุญคือเก่าอยู่ เพิ่นก็สิให้แอดมาให้ เอฟ ซี รู้อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คอยติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ อย่าให้พลาดคลิปเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยอีกแหน่เด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ